สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หกร้อยสามสิบสอง นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะเบื้องต้นนะเราก็มาดูสถานการณ์ข้อเสนอในการโหวตนะที่มีการเผา แปดร้อย ล้าน ยู เอส ดี ซี นะ สถานะณปัจจุบันนะฮะต้องลุ้นกันต่อนะฮะเพราะว่าผลโหวตนี้จะปิดนะฮะการโหวตเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันอังคารหน้านะตราบใดเอ่อที่ผลโหวตนี้ยังไม่ได้ปิดนะก็ต้องตามกันไปเรื่อยๆ เพราะอะไรฮะเพราะว่า All Node นะซึ่งมีอำนาจโหวตเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้โหวตนะยังไม่ได้โหวตไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วคะแนนเนี่ยนะฮะเออมันผ่านเนี่ย ห้าสิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่ามันมันมีโอกาสผ่านแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันถูกเอ่อลดลงนะห้าสิบถ้วนๆหรือ สี่สิบเก้า มันก็จะไม่ผ่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะฮะว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะเพราะว่าเอ่อ All Node อย่างที่บอกยังไม่ได้โหวตนะถ้าเกิดเขางดออกเสียงไปก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่หลายๆคนก็มองว่าก็เป็นการปูพื้นเพื่อลดนะฮะอุปทานของ ยู เอส ดี ซี ก่อนนะคือลดในส่วนที่จะต้องมิ้นท์น่ะนะหมายความว่าถ้าเกิด ยู เอส ดี ซี นะฮะมีปริมาณที่น้อยนะแล้วมีความต้องการใช้ ยู เอส ดี ซี ที่มากขึ้นนะฮะอันเกิดจากการพัฒนาต่างๆมีการฝากการอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะดึงดูดทำให้มีการ mint and burn นะฮะ mint ยู เอส ดี ซี แล้วก็ burn Luna C นะฮะแล้วก็ทำให้ Luna C เนี่ยขึ้นนะด้วยสองปัจจัยด้วยกันก็คือหนึ่งขึ้นเพราะถูกเผานะฮะด้วยระบบอัลกอริทึมนะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องการ FOMO นะของตลาดที่มองว่าถ้าเกิดถือไว้นะคุณก็จะได้เก็งกำไรด้วยอันนี้ก็จะเป็นแรงผลักดันแต่วันนี้นะฮะก็มีเอ่อบล็อกบล็อกหนึ่งนะฮะเขียนบทความนะว่าตัว Luna C จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์นะภายในสิ้นปีนี้ซึ่งผมดูแล้วมันก็ค่อนข้างโอเวอร์ไปนิดนึงนะปัญหาเนี่ยผมว่าเอาหนึ่งบาทก่อนนะหนึ่งบาทก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่หวังนะราคาสองสตางค์สี่สตางค์เก้าสตางค์สิบสตางค์เนี่ยนะก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้อยู่พอสมควรในช่วงอ่าปีนี้นะปีนี้อ่าทำไมเป็นอย่างนั้นฮะในช่วงสองสตางค์เนี่ยนะฮะจาวันเนี่ยก็พยากรณ์ว่าทิศทางแนวโน้มนะฮะที่กราฟเนี่ยจะเหวี่ยงขึ้นนะไปในรอบนี้ในทางเทคนิคเนี่ยก็มีสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ต้องรอลุ้นบิตคอยน์ด้วยนะฮะถ้าบิตคอยน์เนี่ยเอ่อทำให้วิ่งแล้วราคาของบิตคอยน์เนี่ยเกินแสนห้า โอกาสที่ตัว Luna C เนี่ยจะไปถึงหนึ่ง หนึ่งเซนถึงสามเซนก็มีโอกาสสูงละนะฮะคุณก็จะสบายใจไปอีกเปาะหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของ ยู เอส ดี ซี นะต้องรอปิดโหวตอีกทีหนึ่ง เรามาดูนะฮะอย่างที่บอกนะก็ คือก็เป็นกาวกาวจัดประหลัดบอกนะฮะเออโคตรกาวเลยนะ ประเด็นเนี่ยก็คือมันมีบล็อกบล็อกหนึ่ง ซึ่งผมก็ให้ลิงก์ไว้แล้วนะฮะ ก็คือลิงก์นี้ ก็มีการพูดถึงการคาดการณ์ราคาของ Luna Sea ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เออเขาก็บอกว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจากการวิเคราะห์ของเขาอะนะ ของเขานะ เขาบอกว่าราคาจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะ เก้าสิบสี่ เซนเกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์ถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะ อันนี้หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็โคตรโอเวอร์นะ ถ้าบอกก็โอเวอร์มากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในโลกคริปโตเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะ อย่างที่คุสมาเนี่ย คือเขาชอบมา มาพูดที่คนไปแซะเขานะฮะ เรื่องอุปทานของชิบะนะฮะ ชิบะเนี่ยทำให้ไอ้คำว่าวิเคราะห์เนี่ยมันน่าแหกหลายทีอยู่เหมือนกันนะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันเคยมีการดูหมิ่นเรื่องอุปทานของชิบะนะฮะ เขาก็เผาไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ โยนให้เอ่อตัวบูทลิกนะไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บูทลิกบริจาคให้กับเอ่ออินเดีย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เผาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาเนี่ยโตขึ้นนะจากวันที่สร้างเนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบหกล้านเปอร์เซ็นต์ ในบางสำนักนะฮะ บางสำนักก็บอกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบสี่ละ สี่สิบสี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะฮะว่าจะวัดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเองเนี่ยก็ทำให้มีคนร่ำรวยแล้วก็ออกข่าวหน้าหนึ่งไปทุกข่าวทุกช่องนะฮะ แล้วก็มีเหรียญหลายเหรียญนะเจริญรอยตามนะฮะ ตั้งชื่อชิปนั่นชิปนี่ไปเรื่อยนะ ก็กลายเป็นชิปชิปไปเลยนะ เพราะว่าตายกันหมดนะฮะ ก็เหลืออยู่ไม่กี่ชิปนะฮะ เท่าที่รู้ๆกัน เหรียญหนึ่งที่เป็นการล้อเลียนในเรื่องหมาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีชิบะนะ ชิบะก็จะมีตัว Baby Doge ใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็มีอะไรนะ สมัยก่อนชิปโตโร่ เอ่อ อะไรต่อมีอะไรอ่ะนะ ก็จะมีชิปโด อ่า อะไรอยู่นะ อันนี้ก็เป็นตระกูลหมาชิปชิปในตอนนี้เนี่ยนะฮะ มันก็มีเหรียญมีมเกิดขึ้นนะ ก็คือเปเป้กับบ้อง แล้วมันก็มีเหรียญก๊อปปี้อ่ะเกิดขึ้นนะ เช่นเปเป้สอง เปเป้สามนะ สารพัดเปเป้เลยนะฮะ แล้วก็เกิดเหรียญไอตัวบ้องหนึ่งบ้องสองบ้องสามเลยกลายเป็นบ้องบ้องอ่ะนะ อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ก็มีเหรียญหนึ่งซึ่งมีหลายคนมาถาม คือบางทีไอ้จับเหรียญพวกนี้คุณต้องเหมือนซื้อหวยจริงๆนะคุณต้องพร้อมที่ให้เงินเป็นศูนย์เลย เพราะว่ามันก็มีสมัยก่อนเนี่ยมีคนกาวชิปโตโร่หรืออะไรอะไซไซสารพัดไซอะนะ ปรากฏว่าผมก็ไปซื้อเหมือนกันนะ ตอนนั้นผมไม่ได้ดูดวงมาหรอกนะ ก็ซื้อติดไม้ติดมือเอาไว้นะ เพราะเห็นว่ามีคนกาวกันเยอะ ผลสุดท้ายเหรียญพวกนั้นเป็นไงฮะ เป็นศูนย์ แล้วไวๆนี้ก็มีคนมาถามผมเรื่องเหรียญ BlackRock คือ BlackRock เขาไม่สร้างเหรียญหรอกครับนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปซื้อเหรียญพวกนั้นคุณต้องคิดเลยนะว่า เออโอกาสที่จะโดนหวยแดกมีสูงมากเลย ยิ่งกว่าเหรียญที่มีการเทรดในกระดานหลักๆ แต่หลายคนก็มองว่าซื้อเหรียญต้นน้ำเนี่ยเวลามันเข้ากระดานหลักๆแล้วเนี่ยนะเช่นกระดานใหญ่ๆเนี่ยราคามันจะพุ่ง เพราะเราคิดในมุมมองของอะไรฮะ มุมมองของไอชิบะ ชิบะเนี่ยหลายคนไปคิดว่าเออมัน list เข้ากระดานใหญ่ๆเช่น Binance มันพุ่งใช่ไหมฮะ จริงๆถ้าเกิดคุณไปดูกราฟของชิบะเนี่ยมันจะมี wave อยู่สอง wave ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะไอปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเกิดสอง wave wave แรกเนี่ยมัน list เข้ากระดาน Binance นะไอ wave ที่สองเนี่ยคือ Buterin เผา นะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ มันไม่ได้เกิดจากกลไกตลาดโดยตรงสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยลูน่าก็เหมือนกันนะอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนคุซาม่าว่าคุซาม่าบอกว่าไอการเผาชิบะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ คือมันเป็นไปได้ยากแต่ใช่ก็ว่าจะเป็นไปไม่ได้ไอ้คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะเออมันก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าการเผาเนี่ยถ้ามันเผาเยอะๆเนี่ยมันก็ลดทำให้เหรียญมันหายากขึ้นอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับลูน่าซีก็อย่าเพิ่งไปถอดใจนะฮะว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันมันไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะเออบรรดาวาฬต่างๆเขาคงไม่ตั้งใจเผาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้หรอกนะมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละนะฮะปัญหามันคงจะมีติดขัดอะไรบางอย่างจนไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ตามที่เอ่อที่เจเจตนาไว้หรือวางแผนไว้ก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกาวกาวจัดปลัดบอกอะว่ากันไปนะส่วน Time Tabloid นะก็บอกว่าการ เสนอนะฮะข้อเสนอในการเผาแปดร้อยล้าน ยู เอส ดี ซี เนี่ยจะเป็นการสนับสนุนอย่างมากเพื่ออะไรฮะเพื่อเป๊กนั่นแหละ วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยก็ต้องการลดนะฮะอุปทานของ ยู เอส ที ซี ก่อนนะก็คือเป้าหมายเลยเป้าหมายแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาเราแค่แบนนะเราแค่แบนแล้วก็ไปไปประมาณเนี่ยเราก็ไปถามเจ้าของเหรียญเขาบอกว่าเขาลืมรหัสนะแล้วเราก็เลยมาเผานะฮะเสนอเผาการเผาครั้งนี้เนี่ย ผมบอกแล้วนะฮะว่าถ้าข้อเสนอไอ้ เค วาย ซี มันผ่านนะ มันจะมีข้อเสนอพวกนี้มาเรื่อยๆเพราะเหมือนเอาง่ายๆอ่ะเหมือนผมกำลังจะซาวเสียงสสในสภาว่าเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะผมก็เสนอร่างกฎหมายสักฉบับหนึ่งเข้าสภานะเสร็จแล้วสภาเนี่ยก็มีบางส่วนเห็นด้วยบางส่วนไม่เห็นด้วยแต่พอวัดคะแนนเสียงกันแล้วเนี่ยส่วนที่เห็นด้วยนะฮะค่อนข้างเอาด้วยสูงแล้วทำให้คะแนนมันผ่านเหมือนไอ้เรื่อง เค วาย ซี อ่ะ เค วาย ซี เนี่ยนะฮะถ้าเป็น node เก่าๆเนี่ยโหวต no หมดเลยบางทีก็วีโต้ด้วยนะโดยเฉพาะลูน่าดาวอ่ะ ปัญหาก็คือว่า เอ่อพอมันวัดกำลังแล้วเนี่ยมันมี node บาง node ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นเอ่อนักกีฬานะฮะนักปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็โหวตแล้วเขาก็ชนะนะฮะพอเขาชนะเสร็จเนี่ยมันก็เกิดข้อเสนอข้อเสนอไอ้เรื่อง เค วาย ซี โดยใช้ CertiK เพื่อเพื่อเพื่อลดความรุนแรงนะใน chain ลงก็คือสร้าง การประนีประนอมนะ compromise นะเสร็จแล้วเนี่ยข้อเสนอนี้ All Node โหวตให้แล้วก็ผ่านนะผ่านคะแนนสูงด้วยแสดงว่า ไอกองกำลังเนี่ยหรือสสในซีกของนักปั่นจักรยานเนี่ยค่อนข้างที่จะโน้มเอียงมาทางนี้เยอะฉะนั้นเนี่ย มันเห็นได้ชัดเจนเลยคือข้อเสนออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ประหลาดอีกข้อเสนอหนึ่ง ที่ค่อนข้าง hardcore นะแล้วก็ผิดในเรื่องอ่าเขาเรียกว่า ความ อะไรนะกายกระจายอำนาจอะไรพวกนี้ไปด้วยแต่มันก็เป็นการปั่นอย่างที่บอกนะฮะเราถือ Luna C ยู เอส ดี ซี ก็หวังเพียงแค่กำไรนะเราคงไม่ได้เป็นเจ้าของมันโดยแท้จริงอ่ะก็อ่ะว่ากันไปนะเพราะว่าผลประโยชน์มันก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ความคิดบางคนเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำให้ ยู เอส ดี ซี เนี่ยไปถึงหนึ่งดอลลาร์แต่การจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้เนี่ยต้องมีการเผาที่มโหฬารแล้วเกิด อะไรบางอย่างที่เป็นแรงกระเพื่อมวันนี้เองเนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องคดีของ Terraform Lab ไอ้คดีของ Terraform Lab เนี่ยนะฮะมันมีอยู่สองประเด็นนะประเด็นแรกเนี่ยศาลชี้แล้วว่าเป็นหลักทรัพย์นะฮะที่เอ่อไม่ได้จดทะเบียน ความชัดเจนในทางกฎหมายเนี่ยในโลกตอนนี้เนี่ยมีอยู่แค่สองเหรียญเท่านั้นนะ เออบิตคอยน์นี่ยังไม่มีการชี้เลยนะฮะเออแล้วตัวเซกเองก็บอกว่าไม่รับรองไม่รับรองโอเคในต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีกฎหมายหรือกฎเอ่อแต่มันไม่ใช่ประเทศใหญ่ นะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีอยู่สองเหรียญเท่านั้นที่ศาลชี้นะเหรียญแรกก็คือ Ripple นะฮะอ่า Ripple นะอีกเหรียญหนึ่งก็คือเอ่อตัว Luna นะแต่ด้วยความว่าคดีของ Luna ยังไม่จบฮะเพราะประเด็นปัญหาเรื่องฉ้อโกงยังไม่ได้รับการวินิจฉัย แต่ถ้าเกิดผลคำพิพากษาเนี่ยออกมาโดชนะ คือชนะไม่ขาดนะฮะก็คือชนะเรื่องแรกก็คือไม่ฉ้อโกงนะคือ win-win กันคนละฝั่งฝั่งนั้นเนี่ยก็ชนะในส่วนลูน่าเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะหรือยังไม่ได้จดทะเบียน อีกอันนึงคือโดชนะนะว่าไม่ได้ฉ้อโกงหรอกมันเกิดจากการโจมตีจริงๆอะแหละ โดนะสามารถไปให้ถ้อยคำต่อหน้าคณะลูกขุนเนี่ยแล้วชักจูงให้ลูกขุนเนี่ยเชื่อตามว่าเขาไม่ได้โจมตีเอ้ยเขาไม่ได้ฉ้อโกงนะถ้าเขาฉ้อโกงเนี่ยเขาจะมานั่งทำไมแล้วเขาจะมาแก้ไขปัญหาทำไมเขาคงจะอ้างไป ถ้าเกิดลูกขุนเนี่ยนะฮะให้เขาให้เขาชนะสมมตินะให้เขาชนะ ปรากฏว่ามันจะ win-win ทั้งคู่นะคือ win กันคนละประเด็น ถ้าเกิด Terraform Labs เนี่ยไม่อุทธรณ์สมมตินะแล้วคดีมันถึงที่สุด เสกก็ไม่อุทธรณ์เนี่ยปัญหาก็คือว่าเขาจดทะเบียนให้ Luna Sea เป็นหลักทรัพย์สมมตินะ เม็ดเงินเนี่ยมันจะเข้ามามหาศาลจะเป็นเหรียญแรกนะฮะมันจะเป็นเหรียญแรกเลยนะฮะในอเมริกาเนี่ยที่ได้มีการจดทะเบียนไหม อ่าแล้วมีความชัดเจนด้านกฎหมายเนี่ยเงินมันจะสะพัดนะแทนอ่าเขาอาจจะซื้อไม่ซื้อบิตคอยตรงๆก็อาจจะมาซื้อ Luna Sea แทนก็ได้นะเอออันนี้ก็จะเป็นอีก movement หนึ่งซึ่งก็ดูดูกันไปอันนี้ผมว่าผมว่าบรรดาวาฬเขาก็รอตรงนี้อยู่รอการพิจารณาคดีในเดือนมีนาคมนะจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้ามีนานะก็รอกันไปสำหรับ เอ่อ Luna C ยู เอส ดี ซี แต่อีกสิ่งหนึ่งนะ จริงๆเนี่ย ไอตัวเอ่อ Binance Lab นะฮะ Portfolio เนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Luna C หรอก มันเป็นไอ้ Coin เก้าแปด นะ ไอ้ C เก้าแปด หรือ Coin เก้าแปด เขาก็ทำชาร์ตขึ้นมาว่ามันก็จะมี list on Binance กับ unlist นะ ก็คือไม่ได้ list ใน Bi ใน Binance Lab นะ หรือเกี่ยวข้องกับ Binance Binance Lab อันนี้ก็เป็นข้อมูลในวันที่ ยี่สิบสาม นะ คือเมื่อวานนี้ ที่ปรากฏว่าพอดูเนี่ยนะเขาเขากำลังจะชี้นำให้เราเชื่อว่า ไอ้ตัวไอ้ตัวโปรเจกต์อ่า ซี เก้าแปด เนี่ยฮะ อยู่ใน Binance Lab แต่เผอิญว่าผมไปเหลือบเห็นไอ้ Luna เนี่ยเห็นไหมคุณเห็น Luna ไหมแล้วคุณก็เห็น Luna สองใช่ไหมเนี่ย แปลว่าไอ้สองโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ใน portfolio Binance Lab เหรอ เออ น่าคิดนะ เออ แล้วก็อยู่ในบล็อกแค่ในบล็อกนี้นะ ไอ้บล็อกนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือในอนาคตนะ ในอนาคตที่จะเข้าไปอยู่ในเอ่อ Binance Lab นะ เออ น่าสนใจนะ น่าสนใจ เพราะว่ามันมีเนี่ย คุณเห็นไหม มี Luna สี่ใช่ไหมเออ มี Luna สี่แล้วก็ Luna สองนะ แปลว่าอยู่ในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ คือเขากำลังชี้นำไอ้ ซี เก้าแปด นะฮะ แต่เผอิญเหลือบไปเห็น Luna C มันปนอยู่ด้วยนะ เราก็เลยทำให้หลายคนนี่อาจจะเห็นชาร์ตนี้แล้วก็ เฮ้ย สบายใจขึ้นไหมอ่า ว่ากันไป ส่วนตัวจวันเองก็ยังพยากรณ์ในทิศทางที่ว่าตัว Luna C เนี่ยนะฮะ มีโอกาสและแนวโน้มนะ จะขึ้นไปหรือปั๊มขึ้นไปเนี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็มองว่าเป้าในระยะอันสั้นเนี่ยสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะ เหมือนแทงหวยระยะสั้นเอาลองคูณดูสินะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะ ห้า เก้า สาม คูณนะ สามสิบห้า นะ อ่า ตกที่ประมาณ สอง สตางค์ฮะ ใครที่จะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย ที่จะตีกินสั้นนะ สมมุติถ้าจะตีกินสั้นนะ ซื้อโซนนี้แล้วไปขายอะไรฮะ สอง สตางค์ โซนนี้แล้วไปขาย สอง สตางค์หาจังหวะดีๆแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าเล่นสั้นนะสำหรับคนที่เล่นสั้น ผมก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะมุมมีมุมมองเล่นสั้นก็ได้ อ่าอันนี้ Luna C นะฮะ ส่วนเรื่องไอ้ไอ้ Tax to Gas เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ผ่านนะ เท่าที่ผมรู้ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ ส่วนตัวเอ่อ Time Tabloid เองนะเขาก็บอกว่าตัวชิบะเนี่ยนะเอ่อมีมีเป้าหมายเนี่ยอยู่ สอง ราคาด้วยกัน ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สาม ตัว เจ็ด นะนะ แล้วก็ สอง เซนนี่เข้าใกล้ หนึ่ง บาทเข้าทุกวันทุกวันนะ แต่ชิบะเนี่ยไว้ใจไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัว dev เองเนี่ยสะสมชิบะไว้เพื่อที่จะเผาใหญ่ในช่วง bull market เนี่ยเท่าไหร่ เขาอาจจะสร้างประเพณีแบบเดิมก็ได้ว่า bull market รอบที่แล้วเนี่ย Bulltaric เผาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ bull market รอบหน้าเขาอาจจะเผาโมโหลานกว่านี้ก็ได้นะ เราอาจจะยังไม่ยังไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร มันอาจจะมีการบัมปั๊มปั๊มนะในช่วงเอ่อในช่วง FOMO อีกรอบหนึ่ง ซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์นะฮะว่าตลาด FOMO รอบนี้จะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะปี สองพัน ยี่สิบสี่ ทำไมระบุวันที่ชัดเจนขนาดนั้น อันเนี้ยได้มาจากวันที่ของตัว อ่า คอย อ่า คอย อ่า คอย อ่า CryptoQuant นะ CryptoQuant นะ ตัว CryptoQuant เองเนี่ยบอกว่าทุกวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะของทุกปีเนี่ยราคาของ บิตคอยน์ เนี่ยจะขึ้นนะ จะขึ้นแล้วก็จะเป็นทรงในลักษณะนี้เสมอ ฉะนั้นเนี่ยสองรอบข้างหน้าเนี่ยเขากำหนดช่วงเวลาเอาไว้ แต่พักหลังๆมาเขาเริ่มขยับให้เร็วขึ้นนะ ก็ต้องดูกันไปหลังจากนี้ อ่า ส่วน Coinbase เองก็ lead นะ เอ่อ ตัว Ripple นะฮะ แล้วก็ Doge นะ ใน future อ่ะว่ากันไป ส่วน บี ที ซี ทำทรงในลักษณะที่กำลังจะไต่นะฮะ ขึ้นบันไดไปอีกรอบนึง ส่วน Binance เองเนี่ย เอ่อ ผู้พิพากษานะ ก็ลงนาม อ่า ให้ตัว Binance เองเนี่ยจ่ายค่าปรับ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอ่อ Binance ก็คงจะต้องหาเงินจ่ายนะ การหาเงินจ่ายตรงนี้จะจ่ายจากไหนนอกนะ เอ่อ ปั่นลูน่าก็ได้นะ เอาไปจ่ายค่าปรับนะ จริงๆแล้วไม่ยากแล้วฮะ คุณไปทำ ยู เอส ที ซี ให้มันมีมูลค่าคุณก็จ่ายได้แล้ว นึกออกไหมฮะ ก็คือ เอ่อ peg ไปสิ peg ให้ ยู เอส ที ซี ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะ Binance เนี่ย peg ยู เอส ที ซี ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะ พอถึง หนึ่ง ดอลลาร์เสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นก็คือขาย เอ่อ Luna แล้วก็ ยู เอส ที ซี เนี่ยนะ เอ่อ ใช้หนี้นะ ใช้หนี้ ไอ้ราคามันพุ่งมหาศาลขึ้นไปแล้วก็ลงมหาศาลเนี่ยนะ ข้อดีของการตั้งออเดอร์ทิ้งไว้ก็มีผลดีอย่างนี้แหละนะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว เขาเรียกว่าชั่วพริบตาหรือเปล่า ไอ้คำว่าชั่วพริบตาเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดตอนกลางคืนที่คุณนอน แล้วคุณไม่รู้เรื่องอ่ะนะ เขาทำกันเรียบร้อยแล้วนะ มันเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาแล้วก็ลงมาชั่วพริบตา <laughs> เพื่อที่จะได้เงินตรงนั้นนะ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็ความเกานะ สุดขีดเหมือนกันนะวันนี้ ส่วนตัว Bitcoin นะ สำหรับ Bitcoin เองเนี่ยก็ยังเป็นมุมมอง สองแสน อยู่นะ ยังเนี่ยเขามองมุมมองนะ สองแสน นะเนี่ย คุณดูนะ เออเขาบอกว่าในช่วงเวลามันเนี่ย ถ้าเกิดเอาโซนนี้ทั้งโซนนะ คือยกมันมาเลยนะ คือเนี่ย ก๊อปปี้มันมา และเอามาวางเนี่ย มันจะจบที่ สองแสนหนึ่ง นะ อ่า แล้วเกิดในกลางปีนี้ด้วยนะ เออ เกิดในกลางปีนี้ด้วยนะ อ่า นี่นะ เกิดในกลางปีนี้นะ ถ้าเป็นแพทเทิร์นนี้จะเกิดในกลางปีนี้ อันนี้เนี่ย โอ้ โคตร โคตรกาวเลยนะ เพราะว่าจุดที่ห้าเนี่ยจะเกิดในเดือนนี้ฮะ อ่า ไปดูเอานะ อันนี้สำหรับ Bitcoin นะฮะ ส่วนปริมาณการถือครอง Bitcoin ตอนนี้ BlackRock นำโด่งเลยนะ ขึ้นไปแสนนะ อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานเนี้ยว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองเจ้าเนี่ยนะฮะที่ถือ Bitcoin เนี่ยเกือบแสนนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูไปว่าเขาจะไปจบที่เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเนี่ย Grayscale มีทั้งหมด ห้าแสนนะ ส่วนปริมาณการซื้อขาย Bitcoin เนี่ยในทุกๆวันที่ Bitcoin แดง ในทุกๆวันที่ Bitcoin แดงส่วนใหญ่มันจะเกิดปริมาณการซื้อขายที่ติดลบ อ่าเช่นอ่าเมื่อวานนี้นะการซื้อขายเนี่ยเป็นบวกใช่ไหมฮะอ่าบางวันมันติดลบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Bitcoin มันพุ่งช่วงแรกแล้วก็มาแดงใช่ไหมแล้วก็พุ่งแล้วก็ย่อแล้วก็มาพุ่งแล้วก็มาย่อเห็นไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณการซื้อขาย spot Bitcoin อี ที เอฟ นี่แหละส่วนเกลเองเนี่ยก็ในช่วงแรกๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างขายถี่หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาเริ่มชะลอนะขายน้อยลงน้อยลงนะเพื่อไม่ให้กระทบตลาดเพื่อให้มันขึ้นนะฮะส่วนเอ่อมีการมิ้น นะฮะตัวเอ่อ stable coin นะขึ้นมา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็ไม่รู้ว่าจะปั๊มราคากันคืนนี้หรือเปล่า อ่าอย่างที่ บอกนะฮะว่าตัวเอ่อ CryptoQuant เนี่ยเขาก็บอกนะฮะวันเนี่ยมันจะตกวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนของทุกปีนะเนี่ย มันจะเป็นบล็อกอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เนาะมันก็กำหนดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกฉะนั้นเนี่ยเอ่อ all time high เนี่ยจะเกิดขึ้นนะสูงสุดนะของ Bitcoin เนี่ยนะฮะจุดสูงสุดนะเอ่อตัว CryptoQuant บอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะอยู่ราวๆประมาณแสนแสนห้านะแสนห้านะแสนห้าถึงสองแสนนะแสนห้าถึงสองแสนคุณไปซูมดูแล้วกัน ส่วนนะฮะจุดสูงสุดของ ช่วงนี้นะเขามองว่ามันจะเกิดในเดือนเอ่อกรกฎามิถุนากรกฎานะฮะจุดสูงสุดนะแต่รู้สึกว่าจะต่ำไปหน่อยนะผมมองว่ามันน่าจะขึ้น ดีไม่ดีนะฮะไอ้บล็อกเนี้ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลเลย เพราะว่าไอ้ส่วนพวกเนี้ยเนี่ย สาม cycle ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากรายย่อยฮะราย cycle ที่สี่เนี่ยนับตั้งแต่วันที่อนุมัติ spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยนะฮะมันมีวาฬเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วฉะนั้นเนี่ยการขึ้นครั้งเนี้ยผมว่าไม่น่าจะเออไม่น่าจะเหมือนแต่เดิมๆนะมันอาจจะเร็วกว่า ส่วนตัว Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี เองก็มีข่าวสำคัญในเรื่องการกล่าวของ ซี อี โอ ว่าเขายินดีต้อนรับนะฮะเอ่อ Spot นะฮะ Ripple นะหรือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะฮะ อี ที เอฟ อย่างที่ผมบอกฮะว่าคุณจะดูหมิ่นดูแคลน Ripple ยังไงก็ช่างนะแต่ในเมื่อเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ทางการเมืองอ่ะอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์รู้จักอภิสิทธิ์ไหมนะฮะอภิสิทธิ์ชนเนี่ยมันมีสูงนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ไม่ว่าคุณจะขายอะไรทำอะไรก็ช่างอ่ะนะถ้าเกิดคุณเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับนะฮะพรรคการเมืองข้างมากเนี่ยแล้วก็มีอิทธิพลในฝ่ายบริหารเนี่ยนะฮะโอกาสที่มันจะผ่านง่ายๆเนี่ยมันมีสูง นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณดูไปอย่างกับ BlackRock เองเนี่ยทำไม spot Bitcoin อี ที เอฟ มันผ่านง่าย BlackRock เนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของทุนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองนะฮะเดโมแครตริพับลิกัน BlackRock เนี่ยเขาค่อนข้างมีอิทธิพล ฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสผ่านมันเนี่ยเอาแค่สามต่อสองนี่แหละนะฉะนั้นเนี่ยให้ดูไปนะฮะตอนนี้เนี่ยนะตัว เซก เองเนี่ยยังเป็นอลิ กับตัว Ripple ต่อไปเนี่ยเขาอาจจะจูบปากกันก็ได้นะ ให้ดูกันต่อไปอย่าเพิ่งไปดูแคลนฮะเราจะบอกว่าของสิ่งนี้มันไม่ดีหุ้นสิ่งนี้มันไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าเจ้าของบริษัทหรือ ซี อี โอ เนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ทางการเมืองเนี่ยโอกาสฉลุยมันก็สูงนะอ่าดูกันยาวๆสำหรับเรื่องนี้ราหูต้องเสาคู่มิตรด้วยนะในดวงของ Ripple นะเอออ่านี่ก็ว่ากันไปนะ มีอีกอันนึงฮะจริงๆทีมนี้ก็เป็นทีมนักปั่นจักรยานเหมือนกันนะ เขาโชว์ภาพเรื่องการเผาตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสื่อความหมายแบบมีนัยยะอะไรนะคุณก็ไปดูเอาเขาก็เป็นตอนนั้นอะที่มันขึ้นรอบเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยก็ทีมนี้แหละทีมนี้แหละนะทีมนี้แหละอ่าดูกันไปนะอ้าวเมื่อวานนี้นะปริมาณการซื้อขายเป็นบวกนะเป็นบวกขึ้นมาสองร้อยสามสิบสองล้านดอลลาร์สหรัฐนะสำหรับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะ ส่วนตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เองเนี่ยมีโอ้โหคือคือถ้าขึ้นขนาดนี้ก็โคตรกาวแล้วนะเขาบอกว่าถ้ามันเป็น pattern เดิมคือเอา pattern นี้นะขึ้นมาต่อเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เอ่อรอบแรกนะขึ้นมาถึงจุดสีน้ำเงินนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบดอลลาร์สหรัฐ นะจุดสีน้ำเงินนี้นะแต่ถ้าเกิดขึ้นไปจุดโซนสีเขียวเนี่ยนะฮะเออมันจะอยู่ที่สี่ร้อยดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันอย่างนี้ฮะเราไปดูนะอันนี้คือ pattern ของของเจ้านี้นะซึ่งมีหลายสำนักข่าวหยิบเอาไปทำข่าวเยอะมาก แล้วเรามาดูของอ่าเปป้านะผมอ่านเปป้าไอ้กบเขียวเนี่ยเขาให้ข้อสันนิษฐานอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันในรอบเจ็ดปีพอดี ในรอบเจ็ดปีซึ่ง pattern นี้กับ pattern นี้เนี่ย มันไม่น่าจะบังเอิญเออมันไม่น่าจะบังเอิญ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ดูดีๆนะเพราะว่ามันในรอบเจ็ดปีนะมันลากแบบนี้มาเจ็ดปีเนี่ยในบล็อกเนี้ยทั้งบล็อกฉะนั้นเนี่ยมันจะมาสอดคล้องไอ้ไอ้เปป้าเนี่ยนะมันวิเคราะห์เหรียญเขาเรียกว่าลากมะม่วงแล้วมันขึ้นแบบพุ่งมโหฬารมาหลายเหรียญแล้วนะ เนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยนะถ้าเป็นเหรียญกาวแบบเหรียญแทงหวยอ่ะนะฮะถ้าแทงหวยเจ้าเนี้ยค่อนข้างที่จะกาวดีคุณก็ไปตามดูแต่ต้องใช้คำว่าแทงหวยนะพร้อมที่จะต้องเสียด้วยนะไม่ใช่ว่าพร้อมอยากจะได้อย่างเดียวเอ่อตัว Ripple เองเนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะทาง pattern เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเกิดเป็นแบบเดิมราคาจะไปสี่ร้อยเอาผมเคาะเครื่องคิดเลขก่อนนะ เออนี่พูดหลายรอบแล้วนะไอ้ตัวพ่อรวยสอนลูกเขาบอกให้มีใช่ไหมฮะอ่ะคูณเข้าไปนะแล้วก็คูณสี่ร้อยอ่าสี่ร้อยแล้วก็คูณสามสิบห้าจำนวนเหรียญที่มี ป้าบโอผมเป็นสุลต่านแล้วเว้ยนะ เอาละ เหรียญไหนมาจารย์ต้นก็รวยนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าเหรียญนะที่เรามีกันอยู่นะอ่าว่ากันไป อย่างกับ pattern เนี่ย ผมดูยังไงผมก็มองว่ามันเป็นลูน่านะ คือกราฟนะไม่ว่าจะเป็นกราฟของชิบะ ให้คุณจำไว้เลยนะฮะ ถ้ากราฟทรงแบบเนี้ย นะแล้วทำทรงแบบเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นขึ้น wave ใหญ่แบบนี้เสมอ นะฮะในอดีตเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งทุกครั้งในในในกราฟของ Bitcoin เนี่ยเป็นแบบนี้มาหลายหลายรอบแล้ว สี่รอบแบบเนี้ยนะคือขึ้นแบบ FOMO แล้วลงมาลากมะม่วง แล้วก็ขึ้นแบบ FOMO แล้วลงมาลากมะม่วง แต่ไอ้ชั้นของราคาตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ย มันจะไม่เท่ากันนะ คุณจะเห็นชั้นของราคาชัดเจนเลย ก็คือ พอมัน FOMO ปั๊บเวลามันลงมามันจะไม่ลงมาต่ำกว่าแนวนี้ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่แนวนี้เนี่ยจะถูกชั้นของราคาตรงนี้กันไว้อยู่ คนที่อยู่ข้างล่างนี้เนี่ยนะเขาก็จะมีชั้นของราคาชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยกันราคาเขาไว้อยู่เสมอ ฉะนั้นบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นชั้นของราคาไปเรื่อยๆ แม้ว่ามันจะมีจุด FOMO อยู่ก็จริงนะแต่ชั้นราคามันจะทำไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เห็นว่าคนที่ถือมานานๆเนี่ยมันจะไม่ขาดทุนเลย คือถ้าทนได้นะสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเนี่ยนะฮะมันจะเกิดชั้นราคาไปเรื่อยๆนะเป็นชั้นราคาเรื่อยๆ และชั้นราคาเนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปี อ่าสามชั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยรวยมหาศาลนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ดูดีๆกับ pattern นี้ แล้วมันก็ไปละม้ายคล้ายกับกราฟของลูน่าละม้ายคล้ายกับกราฟของอะไรชิบะละม้ายคล้ายกับกราฟของอะไรฮะอ่าด็อกนะแล้วก็หลายเหรียญเลยฮะที่ทรงมันเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นเหมือนก๊อปปี้วางอะนะฮะก๊อปปี้รูปทรงกราฟวาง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  เหมือนลอกการบ้านนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลูน่าเนี่ย อาจจะทำ pattern นี้ในอนาคตอ่ะแล้วก็สร้างชั้นของราคา คุณจะเห็นชั้นของราคาแรกเลยเนี่ยก็คือเกาะมะลึกกะกึ๋ย พอ FOMO ปั๊บแล้วมันก็ลงมาทำชั้นราคา นะครับคนที่ซื้อราคา ห้าพัน ตอนนั้นเนี่ย จะไม่สามารถ ปัจจุบันจะไม่สามารถไปซื้อในราคาเก่าได้แล้วเพราะมันมีชั้นราคากั้นอยู่ นะอันนี้จะเป็นอย่างเงี้ยไปซ้ำๆซ้ำๆเหมือนกันนะคนที่ซื้อวันล่มนะกับคนที่ซื้อนะราคา ห้าพัน ก็ซื้อได้ไม่เท่ากัน ฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อณปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้ราคาในอดีต เขาถึงกำไรอยู่ตลอดไงมันเลยไม่มีขาดทุนไงฮะยกเว้นคนที่ไปกระโดดขึ้นรถเมล์ตอนมันพุ่งอย่างเงี้ยนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่รอไม่ได้นะเท่าที่ผมรู้นะ กระโดดตรงนี้ทั้งนั้นอ่ะแต่คนที่ซื้อตอนราคา ห้าพัน ตอนวันล่มเนี่ยไม่ไม่มีไม่ไม่มีใครบ่นนะมีอยู่คนนึงนี่เขามาแจ้งในไลน์กลุ่มหกนะบอกว่าได้บ้านมาหลังหนึ่งแต่หลายคนก็ไลน์มาส่วนตัวผมก็ไม่ได้เอามาเปิดเผยเพราะมันเป็นความลับส่วนบุคคลนะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะลูน่าชิบะด็อกนะริปเปิลเนี่ยดูไปเถอะนะ bull market รอบนี้แหละคุณจะได้เห็นอภินิหารนะฮะของ ของการปั๊มนะของการปั่นจักรยานในในรอบหน้านะก็ดูๆกันไปสำหรับเอ่อเหรียญพวกนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้